สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PVD Guru อยากรู้เราตอบให้ รายการที่จะคลายทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยเจ้าหน้าที่การตลาดผู้เชี่ยวชาญของบลจ.ทิสโก้ คลิปนี้อยู่กับดิฉันจ้าจ๋าวิรดาดุลสุวรรณค่ะ ผู้รับผลประโยชน์ในเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หมายถึง ผู้ที่สมาชิกกำหนดไว้ให้เป็นผู้ได้รับเงินกองทุนกรณีสมาชิกเสียชีวิต โดยพินัยกรรมหรือทำเป็นหนังสือ และมอบไว้แก่บริษัทจัดการหรือกรรมการกองทุน ซึ่งสมาชิกสามารถที่จะระบุใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ก็ได้ค่ะ เนื่องจากกฎหมายไม่ได้มีข้อจำกัด ดังนั้นกรณีสมาชิกเสียชีวิต เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะถูกส่งมอบให้กับผู้รับผลประโยชน์ ตามที่สมาชิกกำหนดไว้ค่ะ ทั้งนี้สมาชิกสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อผู้รับผลประโยชน์เมื่อไหร่ก็ได้ โดยทำเป็นพินัยกรรม หรือทำเป็นหนังสือ และมอบไว้แก่บริษัทจัดการหรือกรรมการกองทุนค่ะ ข้อควรระวังในการกรอกข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ เนื่องจากแบบฟอร์มสมัครสมาชิกกองทุน และหนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ ถือเป็นเอกสารทางกฎหมาย ซึ่งมีผลบังคับใช้ในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิตค่ะ ดังนั้นจึงต้องระบุชื่อและนามสกุลบุคคล หรือนิติบุคคลให้ถูกต้องและครบถ้วน รวมถึงที่อยู่และเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ โดยจำนวนผู้รับผลประโยชน์สามารถมอบให้กี่ท่านก็ได้ค่ะ แต่สัดส่วนรวมจะต้องเท่ากับ 100% นะคะ สำหรับกรณีหากสมาชิกไม่ได้กำหนดผู้รับผลประโยชน์ไว้ หรือกำหนดไว้แล้ว แต่ผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตก่อน หรือพร้อมกับสมาชิก เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะจ่ายให้แก่บุคคลใดนั้น ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในเอกสารใบสมัครสมาชิกกองทุน หรือหนังสือเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ค่ะ เช่น เอกสารดังกล่าวอาจกำหนดไว้ว่า กรณีผู้รับผลประโยชน์เสียชีวิตก่อน หรือพร้อมกับสมาชิก ให้นำส่วนแบ่งผลประโยชน์ของบุคคลนั้น จัดสรรให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตามสัดส่วนของผลประโยชน์ที่แต่ละคนจะได้รับค่ะ อย่างไรก็ตาม กรณีไม่มีเงื่อนไขกำหนดไว้ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะจ่ายให้แก่บุคคลที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งประกอบด้วย 3 กลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 บุตร กรณีมีบุตรไม่เกิน 2 คน ได้รับ 2 ส่วน กรณีมีบุตรตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ได้รับ 3 ส่วน กลุ่มที่ 2 สามีหรือภรรยาได้รับ 1 ส่วน และกลุ่มที่ 3 บิดามารดาหรือบิดาหรือมารดาที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รับ 1 ส่วนค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสมาชิกที่คงเงิน หรือรับเงินเป็นงวดนั้นจะแตกต่างกันออกไปค่ะ เพราะสมาชิกกลุ่มนี้คือสมาชิกที่สิ้นสุดสมาชิกภาพด้วยเหตุออกจากงานแล้ว แต่ขอคงเงินที่มีสิทธิ์ได้รับไว้ในกองทุน หรือขอรับเงินจากกองทุนเป็นงวด และกฎหมายให้คงสถานะการเป็นสมาชิกต่อไป ดังนั้น พินัยกรรมหรือหนังสือที่สมาชิกทำและมอบไว้แก่บริษัทจัดการหรือกรรมการกองทุน จึงถือว่าสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่สมาชิกคงเงิน หรือขอรับเงินเป็นงวดแล้วค่ะ อย่างไรก็ตาม หากต่อมาสมาชิกเสียชีวิต ระหว่างที่คงเงินหรือรับเงินเป็นงวด เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จะจ่ายให้แก่ผู้จัดการมรดก เพื่อรวบรวมและดำเนินการแบ่งทรัพย์สิน ให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรื่องมรดกต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ขอแนะนำให้สมาชิกทบทวนชื่อผู้รับผลประโยชน์ให้เป็นปัจจุบันเสมอ หากเกิดกรณีไม่คาดฝัน เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราเก็บออมทั้งชีวิต จะได้ต่อไปถึงคนที่เรารัก และเป็นไปตามความประสงค์ของเราจริง ๆ นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยไขข้อข้องใจให้สมาชิกได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่อยากให้เราตอบ สามารถคอมเมนต์คำถามมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TISCO Fun Station จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากบลจ. Tisco แล้วพบกับรายการ PVD Guru ได้ใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ